ถ้าพูดถึงดาวยิงพลังหนุ่มที่กำลังมาแรงที่สุดในยุโรปตอนนี้ ชื่อหนึ่งที่กำลังดังขึ้นเรื่อยๆ แบบหยุดไม่อยู่ คือคาร์ล เอ็ตต้า เอย็องค่ะ และบอกเลยว่าเขาไม่ได้มาเล่น ๆ เพราะตอนนี้ไม่ใช่แค่บาร์เซโลนาที่จับตามอง แต่สองยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างกำลังเปิดศึกเงียบ ชิงตัวกองหน้าคนนี้แบบดุเดือดสุดๆ ใครจะได้ลายเซ็นของกองหน้าวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีคนนี้ และทำไมเขาถึงกลายเป็นดาวรุ่งที่หลายทีมต้องการ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกันค่ะ คาร์ล เอ็ตต้า เอย็อง ดาวยิงทีมชาติแคเมรูนของเลวันเต้ กลายเป็นชื่อที่สื่อสเปน โดยเฉพาะเดียริโออาร์สรายงานอย่างหนักว่า ตอนนี้เขากำลังถูกตามจีบจาก สาม สโมสรระดับท็อปของท็อป ทั้งอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และบาร์เซโลนาที่ตามดูฟอร์มมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา สาเหตุไม่ใช่อะไรเลย เพราะผลงานของเขาในลาลีกาฤดูกาลนี้โดดเด่นเกินคาด ยิงไป หก ประตู และทำ สาม แอสซิสต์จาก สิบสอง เกมเท่านั้น ตัวเลขเหล่านี้ทำให้เขาตามหลังดาวระดับโลกอย่างเอ็มบัปเป้ ฮูเลียน อัลวาเลส และเลวันดอฟสกี้เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่สำคัญ สไตล์การเล่นของเอยองยังตอบโจทย์กองหน้าสมัยใหม่สุดๆ ทั้งความเร็ว ความแข็งแรง และจังหวะจบสกอร์ที่เฉียบคมแบบจมดาบเดียวรู้เรื่อง บาร์เซโลนาเองกำลังมองหาตัวแทนระยะยาวของเลวันดอฟสกี้ และเอยองก็เป็นเป้าหมายชัดเจนมาตลอด แถมเขายังให้สัมภาษณ์ว่าเติบโตมากับการชื่นชมซามูเอล เอโตและลีโอเนล messi ทำให้แฟนบอลเชื่อว่าเขาอาจอยากเดินตามรอยไอดอลของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้ดีลนี้คุกรุ่นมากขึ้นก็คือ ทั้งอาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ดต่างมีกำลังเงินที่พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาของเขาได้ง่ายกว่า ค่าฉีกอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโร ตัวเลขที่ สอง ทีมจากพรีเมียร์ลีกไม่มีปัญหาเลยค่ะ อาร์เซนอลกำลังมองหากองหน้าที่เพิ่มมิติในเกมรุก ส่วนแมนยูไนเต็ดก็ต้องการกองหน้าใหม่เพื่อแข่งขันกันในทีมระยะยาว จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมทั้งสองทีมถึงจับตามองนักเตะคนนี้แบบไม่กระพริบตา ศึกชิงตัวคาร์ล เอ็ตต้า เอย็อง จึงไม่ได้เป็นแค่ตลาดซื้อขายธรรมดา แต่เป็นเกมชิงอนาคตของกองหน้าที่อาจกลายเป็นซูเปอร์สตาร์คนต่อไปของวงการฟุตบอลยุโรป สุดท้ายแล้วเขาจะเลือกพรีเมียร์ลีกที่มีโอกาสก้าวกระโดดครั้งใหญ่ หรือเลือกบาร์เซโลนาเพื่อสานฝันตามรอยเอโตและ messi แฟนๆแมนยูและอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ